จะไปไหมคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแนนซี่นะคะ
ขอนั่งด้วยนะคะ ที่ละ3ท่านนะคะ ขอไปด้วยค่ะ
โอเคเดี๋ยว
5 ขวบเท่านี้ประมาณเท่านี้
ของกินก่อนก็ได้ครับอย่าไปเดินของมงคลนะครับ มันจะหลุมครับ
ของเรา
นะคะ
แค่ว่ามันมีอะไรนะ น้ำมันคือน้ำเนี่ย
ไปไหนอ่ะ ไปไหน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่อง Nancy Story นะคะ พามาท่องเที่ยวมาชมงานดอกไม้นะคะ งานประจำปีนะคะของทุกๆปีจะมีนะคะ ซึ่งวันนี้แนนซี่พามาเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ วันที่ 10 ธันวาคม 2565 ค่ะ แต่ถึงจะเป็นวันสุดท้ายนะคะ ผู้คนก็ยังมากมายนะคะ ที่เข้ามาชม เข้ามาพักผ่อน แล้วก็เข้ามาซื้อต้นไม้นะคะ แล้วในงานนอกจากจะมีดอกไม้ขายแล้วนะคะ ดอกไม้ให้ชมให้ถ่ายรูปแล้วนะคะ ก็จะมีงานตอนเย็นนะคะ เป็นงานคอนเสิร์ตนะคะ ก็จะมีเพลงมิวสิก และก็จะมีการจุดพลุตอนเวลา 1 ทุ่มนะคะ วันสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็ยังมีสินค้าทั่วไปขายนะคะ เป็นของกิน เป็นเครื่องดื่ม เป็นอาหารต่างๆนะคะ กลับบ้านไปค่ะ ตอนนี้นะคะ บางครั้งนะคะ ตอนนี้แนนซี่พานั่งรถไฟขบวนนะคะ พาชมงานนะคะ เนื่องจากไม่ได้เดินนะคะ เพราะว่ารองเท้ามีส้นนะคะ ไม่ใช่รองเท้าผ้าใบนะคะ แล้วก็อาจจะมีขรุขระบ้างนะคะ กล้องอาจจะสั่นบ้างในบางครั้ง เพราะว่าถนนอาจจะขรุขระไม่ได้เรียบเสมอไปนะคะ บางครั้งรถก็ขับเร็วแล้วก็ขับช้า ซึ่งบางครั้งภาพก็จะนิ่ง บางครั้งก็อาจจะตาลายนิดนึงนะคะ เนื่องจากกล้องมันสั่นนะคะ เพราะถือกล้องตลอดทางเลยค่ะ อย่างไรนะคะ ดูคลิปให้จบนะคะ อย่าเพิ่งรีบกดวางนะคะ จะมีช็อตเด็ดๆสวยๆช่วงท้ายคลิปนะคะ ดูให้จบคลิปนะคะ หากชอบคลิปการพาท่องเที่ยวของช่อง Nancy Story ก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ เพราะว่าการกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปที่ Nancy พาท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าพาทัวร์บุญ พากินพาเที่ยวนะคะ หรือแม้กระทั่งการดูดวงไพ่ยิปซีนะคะ สถานที่นะคะ ก็ยัง ถึงแม้จะเป็นวันสุดท้ายนะคะ ดอกไม้ก็จะมีการเก็บไปบ้างแล้วนะคะ ยังไม่ค่อยสดเหมือนวันช่วงแรกๆนะคะ แต่ก็ยังคงความสวยงามให้ท่านผู้ชมทั้งหลายนะคะ ที่ได้มาเที่ยวงานได้ชมได้มาถ่ายรูปกันค่ะ It's like a park in USA or Europe, but Thailand does not have many flowers because it's a tropical country. As you know, Thailand is hot, but we are still have flower to show on the December. ค่ะ ตรงนี้นะคะ สถานที่ต่างๆ ตรงกลางตรงนี้นะคะ ดอกไม้ก็ค่อนข้างจะเยอะนะคะ คนก็จะลงถ่ายรูปกันเป็นระยะระยะทางนะคะ แต่แนนซี่ไม่ได้ลงถ่ายเป็นระยะระยะนะคะ เนื่องจากอย่างที่บอกนะคะว่า รองเท้าไม่เอื้ออำนวยต่อการเดินเลยนะคะ ก็เลยครั้งนี้นะคะ เป็นการพาเที่ยวด้วยการนั่งรถขบวน ถ่าย รูปถ่ายคลิป ให้ดูวิวต่างๆนะคะ สวยงามค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้จุดตรงนี้นะคะ
กดด้วยนะถ้าลงกดไหม
สวยงามมากๆเลยค่ะ
คนไม่กดเขาก็ไม่จอดถ้าอยากลงก็ไม่ได้
เป็นไฮไลท์ของงานเลยค่ะ และถ้าหากใครได้อยู่ต่อนะคะคืนนี้
กดตรงไหนกิ่ง กดเลยกดเลย
ทุ่มหนึ่งค่ะ จุดพลุด้วยนะคะ
นี่ไงเนี่ยคุณเอาให้มันจอดเขาเข้าได้เข้าตลาดค่ะ สี่ภาค
ตลาดน้ำสี่ภาคนะครับ ไปขึ้นรถที่สถานีได้นะครับน้ำพุที่
ก็เริ่มเย็นนะคะ ใกล้จะ5 โมงเย็นฟ้าก็จะเริ่มครึ้มค่ะ
Where you want me to take film from you? Where you want me to take film?
Later.
Okay.
ฮัลโหลถึงจุดตรงนี้แล้วค่ะ
สามครับจุดที่สามของรายการนะครับ ขึ้นนั่งไปก่อนนะครับ
Good.
ตรงข้างๆ ถ้าจะต่ำป้าต้องย่อต่ำกว่านี้
กูก็อยู่คนเดียวกับ
แล้วฝั่งมาตัวกู
ไม่เคยโหลดเลยอ่ะ เก็บผู้เซฟไว้ไม่ได้ใช้อ่ะ
พาชมคลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ พาชมงานสวนหลวงเรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Nancy Story ด้วยนะคะ ตอนนี้หลงอยู่ที่เขาวงกตค่ะ หาทางออกไม่เจอค่ะ
เล็งลูกค้าที่เดินมา ว่าจะมาทางเราหรือเปล่านะฮะ เอกมาแล้วนะฮะ